คุณรู้ไหมว่าฉันตามหาที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว มีนักล่าสมบัตินับร้อยตามหาที่นี่ แต่พวกเขาทั้งหมดได้หายตัวไป ฮะ เกือบไปแล้ว โห นี่มันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ เจอแล้ว นี่สินะต้นไม้ในตำนาน ต้นกระท่อมศักดิ์สิทธิ์ นี่มันน้ำมันงั้นเหรอ
นั่นคือวิธีของชาวเมือง ไม่ให้โจรที่ไหนปีนขึ้นไปขโมยใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
หยาบคายจังเลยนะ ฉันชื่อน้อง Baitom เป็นผู้พิทักษ์ของที่นี่ยังไงล่ะ
ที่นี่คนเดียวเหรอ
เปล่า ฉันอยู่กับเหล่าเพื่อนๆของฉันตรงนั้นน่ะ คนตรงกลางนั่นชื่อจินตลา เธอสวยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ งั้นเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันล่ะ
ดีใจที่ถามนะ เดี๋ยวน้อง Baitom จะเล่าให้ฟัง เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาหลายพันปีก่อน เมืองนี้เคยเจริญรุ่งเรืองมาก แต่เพราะความลุ่มหลงในพลังอำนาจของใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้คนแข่งแย่งและฆ่ากันเองเพื่อต้องการจะครอบครองมันทำให้เมืองนี้ล่มสลาย ไม่เหลือผู้คน เหลือแค่ผู้ตัวเล็กอย่างฉัน แค่ตัวเดียว
สรุปว่านี่เธออยู่คนเดียวมาเป็นพันปีเลยเหรอ
รู้แล้วไม่ต้องมาซ้ำเติม
ฮะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ นี่ก็เพื่อนเธอด้วยงั้นเหรอ
หน้าตาอย่างนั้นจะไปคบเป็นเพื่อนด้วยหรอกย่ะ
เอ้า
เจ้านั่นคือนักล่าสมบัติคนก่อนหน้าเธอที่เสพใบมากเกินขนาดและไล่ทำร้ายทุกคนที่จะมาเอาใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
หมายความว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะซวยแล้วสินะ
ใช่แล้วแบบนี้ชิบหายแน่
เฮ้ยมาอยู่แล้ว เฮ้แล้วจะเอายังไงต่อละทีเนี้ย
ช่วยไม่ได้นะเอานี่ไปจำเอาไว้ว่ากินได้แค่ทีละใบเท่านั้นนะ
เข้าใจแล้ว เฮ้ยโห เยอะ โอ้ นี่สินะพลังใบ คึกแบบนี้แกเสร็จฉันแน่ รับไปซะ หมัดพลังใบ
ไม่นะจินตลา
โอ้ยไม่ได้สนกันเลย แล้วทำไมมันสู้ไม่ได้วะเนี่ย
ให้เอาไว้หนีโว้ยไม่ได้เอาไว้ส
แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกไอ้ขนุนลอยได้
ู้
เฮ้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะถ้าเธอตายไปฉันจะเก็บเธอเป็นคอลเลกชันเพื่อนใหม่ของฉันเอง
เฮ้ย ใครจะอยากเป็น ฮะ นี่มัน โอ้ เฮ้ใบท่อมสนใจทำตัวมีประโยชน์มะ
เอ๊ะ มีประโยชน์ก็แย่แล้วนี่มันฆ่ากันชัดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยักษ์ยันใบ แกหานี่อยู่ใช่มะ แน่จริงก็มาเอาให้ได้สิ เสร็จฉันเหรอไอ้ยักษ์หน้าโง่เฮ้ยชวบ เฮ้ยโอ้
ยายบ้าแผนของเธอเกือบจะฆ่าฉันแล้วนะ
ฮะพูดน่ะไม่ตายง่ายๆหรอกจริงมะ
เฮ้ยหน่อยแน่ยายเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมฉันเป็นถึงผู้พิทักษ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยนะเว้ยถึงฉันจะตัวเล็กแต่ฉันก็สู้คนนะมาวัดกันสักตั้งปะล่ะมันเลยมา สรุปเธอจะเอาไปแค่นั้นเองเหรอ
แค่นี้แหละมากกว่านี้จะอันตราย ว่าแต่เธอจะไม่อยู่ปกปักต้นกระท่อมนั้นแล้วเหรอ
ฮะ ก็ในเมื่อใบไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือคนอย่างเธอฉันในฐานะผู้พิทักษ์ฉันก็คงต้องจับตาดูเธออย่างใกล้ชิดแล้วนะ
ใช่ว่าเธอเหงาหรอกเหรอ เออรู้แล้วเธอจะมากับฉันก็ได้เอาละ ปิดตำนานต้นกระท่อมกันเถอะเฮ้ย
ว่าแต่เธอจะเอาใบที่เหลือนั่นไปทำอะไรเหรอ
ไม่รู้สิเอาไปวิจัยต่อละมั้ง
อ๋ออย่างนี้ก็เข้าทางเลยฉันสามารถให้ความรู้เธอได้นะ
ไม่เอาอะ
เอานะฉันก็เป็นถึงผู้พิทักษ์ต้นกระท่อมเลยนะฉันอยู่กับมันเป็นพันๆปีเชียวนะจะบอกให้
ไม่เอาเกรงใจ
นะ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 
เฮ้ยเหนื่อยใจ